ตัวนี้ 500 กว่าสามารถที่จะถอดหัวได้ ส่วนตัวนี้ 600 กว่าเขามีระบบกระแทก สามารถเจาะปูนได้แบบนิ่มๆแบบนี้เลย และหัวจับตรงนี้เป็นเหล็ก grip release เพียคอกหมุนให้ดัง เขาจะล็อกหรือหมุนให้ดัง เขาก็จะปลดล็อกให้เราแบบแน่นเลยไม่ต้องกลัวดอกสว่านรูดนะครับ อันนี้โคตรเจ๋ง ระบบสว่านเจาะก็ทำได้ดี สามารถจับดอกได้ใหญ่สุดมากถึง 10 มิล เจาะเหล็กนี่สบายๆเลยครับ หรือจะมาจับดอก hole saw เจาะรูใหญ่ๆแบบนี้ ตัวมันเล็กจับถนัดมือแต่ให้แรงบิดมาเหลือๆเลยนะ 60 นิวตันเมตร ส่วนงานขันระบบไขควงคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นการขันหนักน็อตยึดหลังคา หรือจะเป็นการขันเบางานพลาสติกงานไม้เฮ้ยมันทำได้หมดเลยนะ ปรับ speed ในการขันเนี่ยได้ 2 ระดับ แรงบิดของคลัตช์ได้อีก 20 ระดับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานละเอียดตัวเนี้ยเก็บได้หมดเลย ให้มาเป็นมอเตอร์ brushless แล้วก็มีตะขอเกี่ยวกางเกงเกี่ยวเข็มขัดสะดวกไม่ต้องใช้มือถือ และตัวมันเล็กจับถนัดแรงบิดก็เยอะด้วย เป็นสว่าน 3 ระบบ 3 in 1 กระแทกเจาะและก็ขันมีคลัตช์ในตัว จาก MASARU SDDH-195 ใช้งานในที่มืดแบบนี้มีไฟ LED มาให้ด้วยนะ ตัวนี้รับประกันให้ 7 เดือนจาก Masaru ประเทศไทย ใครชอบสว่านตัวเล็กฟังก์ชันครบแล้วก็จับถนัดมือแบบนี้ มีทั้งแบบตัวเปล่าและแบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จ ราคาเริ่มต้นแค่ 600 กว่าๆไปเลือกเอาในตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับ